I be that young rapping dude, might just trap with you.
เฮ้ย เปิดก่อน ได้
Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
ฟิกไทย คมคมอัปเปอร์คัตเข้า
I roll out in the morning light with that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
ฟิกไทย สองตัว เฮ้ย
I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul.
เฮ้ย
See my presence impressive, got strippers slipping off.
คลิปนี้ผมจะมาเล่น Raz ในตำแหน่งของ mid lane นะครับผมหรือว่าเลนกลางเล่นเป็นแนวทางให้กับน้องๆหลายๆคนหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะฝึกเล่น Raz นะครับผมเอาไว้ดูเป็นแนวทางได้นะครับเกมนี้ผมก็ solo rank มานะครับเกมนี้ที่เรามีคีล่ามีอลิสฟิตจุงเบยมี Raz นะครับผมที่เราเล่นแล้วก็มีอลิสแล้วก็มีฮายาเตะนะครับโอ้ยทีมเราแต่ละคนโล่เต็มกันทั้งนั้นนะครับไม่เกี่ยวกับโล่นะมันอยู่ที่ฝีมือนะครับไม่ว่าไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com ได้แล้ววันนี้เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน ห้า นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ แอด Golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะถ้าไม่มีใครขอมานะครับคลิปนี้ก็มีน้องๆหลายๆคนขอมาผมก็อยากจะเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะครับใครที่ขอมาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องผมด้วยนะครับใครกดไลค์กดติดตามกดแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ได้แฟนหน้าตาดีสวยซกหมวยอึ๋มนะครับ <coughs> เอาไปหนึ่งหมัดเล่น Raz skill shot ต้องแม่น พยายามต่อยห้ามว่าวนะครับสำคัญเห็นนะเนี่ยถ้าเราต่อยโดนเนี่ย mage มันเจ็บแล้วแต่เกมนี้เราต้องระวังอ่าแก๊กดีๆนะครับตัวแพ้ทางคือผมเกลียดสุดแล้วแก๊กเนี่ยขอเพิ่มเสียงเพลงหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อความเร้าใจในการเล่นนะครับ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อน
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายสักนิดให้เพื่อนช่วยหน่อยดิต่อยเตะต่อย first one
ใครแน่ก็เข้ามา
ออฟเลนเนี่ยเป็นเลนที่ถ้าลงมา gank แล้วค่ะเออสวยแล้วโอ้ยผมนึกว่ามันสี่ว่ะโอ้โหเสีย flicker ฟรีแบทแมนป่านะครับผมนึกว่ามัน flicker เอ้ยนึกว่ามันเวลสี่เมื่อกี้ผมตกใจไง
ขอเช็คระยะหน่อย
เล่นกลางอ่ะเราก็ต้องดูเลนเพื่อนด้วยนะครับว่าเพื่อนไหวหรือเปล่าอย่ายืนแช่เลนนะครับ ถ้าจะฆ่าง่ายเนี่ยก็จะเป็นออฟเลนอ่ะถ้าลงเมแก๊งแล้วมันจะฆ่าง่ายสุดแหละนะครับเพราะมันจะยืนคนเดียวไง โอกาสฆ่าได้มันสูงนะครับ ว่าโดนหนักว่ะ ใส่ปลายคางลัดไถโอ้โหกะจะโดนสองตัวแต่ไม่โดนนะครับรอลัดคมคมเออ รอลัดคมคมแต่ลัดไม่ได้ เฮ้ย เอาเฮ้ยจอดำได้ไงวะ ซวยแล้ว เมื่อกี้ก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับพอดี สายหลุดนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ทุกคนก็ไม่ได้ดูช็อตโหดผมเลยนะเมื่อกี้ก็ดูใหม่แล้วกันนะครับ ต่อย โหเสียดายนะครับผมเมื่อกี้จอมันดับผมก็เลยแบบว่าเล่นก่อนสักแป๊บหนึ่งค่อยค่อยจะแก้ให้นะครับแต่ว่าคนดูไม่ได้ดูช็อตโหดไง ตอนที่เมื่อกี้จอดับผมแบบว่า ต่อยห้าตัว แล้วถ่ายกลับมาฝั่งเรานะครับผมแล้วผมก็ mega kill โหเสียดายที่คนดูไม่เห็นนะครับ แต่สกอร์มันติด bug นะครับมันก็เลยมันก็เลยไม่มีนะ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ทุกคนอาจจะไม่เชื่อ โหป้อมล่างแตกว่ะ เฮ้ยโมเตโม คือเป็นตัว mage ที่ผมน่าจะชอบที่สุดแหละเพราะว่าผมชอบเล่นไอ้พวก assassin ไงถ้าเป็น mage assassin เนี่ยลิเลน่า เอ่อ แลนอะไรพวกนี้ผมชอบเล่นนะครับ มันเท่อะผมชอบตัวที่มันเท่ๆอะประมาณนั้นนะครับ เป็นตัวเอาไว้ดักฆ่าพวก assassin carry mage ตัวบางๆได้ดีมากนะครับแลนนะ พยายามเคลียร์เลนด้วยนะครับก่อนจะเติมเลนแล้วก็เคลียร์เลนตัวเองก่อนนะครับค่อยเดินเติมนะครับแล้วก็ต้องระวังนะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นแบทแมนนะครับเราจะเดินกลางน้ำมั่วซั่วไม่ได้อาจจะโดนดักฆ่าได้ง่ายนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มากันน่าจะได้ป้อมนะครับอุ้ยโหสวยละแบทแมนโผล่ ulti ออกมาก่อนนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนพ่อสอนไว้
ป้อมศัตรูเลย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
แอบหาพ่อเธอหรือโดนโดนโดนเฮ้ย เฮ้ย
ป้องกัน
เปิดก่อนได้ปูด ว้าวเจอดอกสวน รู้จักบาสวินลูกศิษย์บัวขาวบ่นี่ ไม่ได้ขยับนะครับแล้วก็มันเป็นองศาที่ผมสามารถไถ่เขาเข้าป้อมได้นะครับ เมื่อกี้แบทแมนเสียเชิงนะโอ้โห มันจะมาฆ่าผมมันดูหมัดผมด้วยดูหมัดผมนะครับมีเรืองแสงนี่ดะหมัดผมบวกยี่สิบ แบทแมนมีแค่หมัดโง่ๆมันจะมาต่อยสู้ผมได้ไงวะ หมัดบวกยี่สิบอะ ต่อยทีหัวขาด เหงื่อ โอ้แต่เมื่อกี้ผมก็ตกใจนิดนึงนะครับ <coughs> เล่นมวยไหวพริบต้องดีเพราะว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้สวนได้นะครับ และตอนนี้ผมมีอโพคาลิปแล้วด้วยไง ตัวบางๆโดนผมหมดนะครับตอนนี้ผมสามารถดักล้วงฆ่าได้นะครับแบทแมนลิเลน่าเซเลก้านะครับ ตอนนี้เกมอยู่ที่เจ็ดนาทีครึ่งนะครับเรา kill แล้วสี่ตัวตายศูนย์ assist มาสี่นะครับ ค่อนข้างมี Impact ในทีมในช่วงต้นเกมเยอะนะครับมวยในเกมนี้ ถือว่าเรามาถูกทางแล้วเฮ้ย โหเพื่อนโดนดึง ยังไงโหอลิฟิจุงเบยมีล้างไหมเพื่อน ฟิกใส่คมคมอัปเปอร์คัตเข้าหัว เอ้ยโอ้โหเกือบโดนดึง โหอลิฟิจุงเบยผมโดนแล้ว ต้องรอรับเพื่อนด้วยนะครับผมอย่าทิ้งเพื่อนนะ เพื่อนกันจนวันตายถอยไปเลยเพื่อน เออโอ้โหไม่ช่วยเพื่อนแต่กูตายเฮ้ยถอยไปเลยเพื่อน อย่าให้การตายกูมันสูญเปล่าเว้ยเฮ้ย สวยแล้วอีเตี้ยโดนโอ้ย กูไม่น่าช่วยมึงเลยว่ะ ผมว่าถ้าแก๊กอะถ้าทีมเราไม่เล่นถ้าจะแบนได้ก็ก็แบนนะครับตัวมันน่ารำคาญนะถ้าเจอคนดึงแม่นๆนะ ก็จะต่อยลาดนะครับผมแต่ลาดไม่ทันโดนอีเตี้ยลาดคืนว่ะ ออกทั้งหมัดออกทั้งเข่า โดนอีเตี้ยลาด เออ โอ้โหลาดไม่ได้สักตัวเลยว่ะ เฮ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มวยอ่ะเวลา เพื่อนออฟเจกต์อ่ะเราอย่าไปเราอย่าไปยืนยืนชิดมากเกินไปนะครับให้เราโซนเอ่อนอกระยะของของไอ้พวกคลองมังกรนะครับถ้าจะเอานะ รอคัดฝั่งตรงข้ามเวลามันโถมเข้ามานะครับ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย
ทำไมผมรู้สึกว่า ทำไม skin นี้มันพูดเยอะจังวะ <laughs> มันพูดยังไม่หยุดเลยวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขนาดคนเล่นยังพูดไม่หยุดเลย แล้วมันจะพูดหยุดได้ไงวะ
ระวัง
<laughs>
รวมตัวเตรียมบวก
ตอนนี้ของผมถือว่าเริ่มเยอะแล้วนะครับ ตัวบางๆโดนผมทีเดียวร่วง เฮ้ยหูฟิกดูด ใส่ไปคางคางแตก บอกแล้วรู้จักบาสวินสิทธิ์บัวขาวป่ะเนี่ยเฮ้ยหูเตี้ยน้อยโดน ตอนนี้ผมมี flicker ulti นะครับแต่ว่าเราจะ flicker ulti มั่วซั่วไม่ได้นะครับ ถ้าจะแลกต้องได้ถึงประมาณถ้าเราจะตายแล้วก็ ถ้าเราจะแลกชีวิตอะต้องได้ประมาณ สองสาม ตัวถึงจะคุ้มนะครับ โอ้โหโอ้โห
ตีป้อมศัตรูเลย
แรงเกิน และ carry กูไปทำอะไรตรงนั้นวะ carry สายแยกดัน จริงๆมันมาออตรงกลางมันก็น่าจะได้ป้อมแล้วนะ มันเล่นเป็น offlane เลยว่ะ carry ทีมเราอะ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตาย
ไม่มีใครขึ้นทอยเลยว่ะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
carry ทีมผมแม่งมันมันแยกดันจนมันตายจริงนะเว้ยแบบถ้าฝั่งของข้ามมันไม่โผล่มามันก็ มันก็ไม่ถอยจริงนะไอคนเนี้ยไฮยาเตะ carry สายแยกดันแต่เราจะโฟกัสที่เซเลกาก่อนนะครับ ฟิกใส่สองตัว เออโอ้โหแม่งโดนแก๊กหนึ่ง ไม่ได้กะจะเอาลิเลน่าผมกะจะเอาแบบผมกะจะเอาเซเลกานะครับผมเมื่อกี้อุตส่าห์ถ่ายได้สองตัวแล้ว โอ้เสียดายว่ะ
ที่เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
โป้งโอ้โหหมัดเดียวล่วง ตอนนี้หมัดผมโคตรแรงนะครับผม double kill ดู carry นะดูอะถ้า creep กลางมันเข้าอ่ะดู carry ที่ผมแม่งเดินนะว่าไปเอาล่างชัวร์เลยกูรู้จากทรงแล้วโอ้ มึงมาจบได้แล้วเพื่อน เฮ้ย โอ้ จบไม่ได้นะครับผม carry เราโยกไปล่างนะครับผมว่าแล้ว มันจะเอาตอนไหนก็บอกกูด้วยนะเพื่อน ขอว้าไปเติมเลือดแป๊บ ปวดหัวเลยว่ะ อุ้ยสะดุ้งสะดุ้ง ตอนนี้หมัดผมโคตรแรงนะครับ ตอนนี้ทีมเราพลาดนะครับ carry ตาย offlane ตายนะครับผมใน timing ที่ Dark Slayer เกิดนะเพราะว่าจังหวะนี้ผมเข้าแบบทีเผลอเออ โอ้ยแข่งมาพอดีแต่กดแข่งไม่ทันนะครับ ตัด mage ฝั่งตรงข้ามไปได้แต่แรกชีวิตเรามันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับผมว่าทีมเราโดนไปสาม ตัวแล้วว่า ต้องคัดไม่ให้มันเอา Dark Slayer ครับ
ขอเช็คระยะหน่อย
โหดู carry ทีมผมดิคือแม่งไม่เคยเดินเดินกัน roam เลยอะไม่เคยไม่มีเลย <laughs> เป็นแยกอย่างเดียวเลยถ้ามันถ้าฝั่งตรงข้ามมันรู้ก็รู้นะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นแบทแมนนะมันแยกทั้งเกมเลยมันตายก็จริงนะจริงๆมันไม่ได้สนนะว่าแบทแมนตายไม่ตายเอ้ยโอ้โห
Dark Slayer ให้ที
เกือบซวยว่ะ นี่นะผมกดแข่งทันสวยพี่สวย Dark ดิเพื่อนรออะไรอะ carry มันมาช่วยมึงแล้วเนี่ยเออ ขอบคุณมากเพื่อน อย่างน้อยมันมาตี Dark Slayer ช่วยนะครับ โอ้ ลิเลียดักพุ่มนะครับดีนะเมื่อกี้ที่ผม reflex ไวกดแข่งมาได้นะครับ ผมว่าเกมนี้ถ้าถ้าไม่ได้สามทางนี้น่าจะยากเลยวะ <laughs> คือถ้า carry มันแยกกูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงเดินเป็นแทงเลยว่ะเพื่อนถอยดิ โอ้โหและคีล่าผมเข้าไปนู่นซวยแล้ว โดนแก๊กดูดคมคม ได้ dark ฟรีนะครับเหมือนจะจบได้แต่จบไม่ได้ ล้างไม่มีหรอโอ้โหถ้ามันจะเข้าไปขนาดนั้น มันมันแย่เกินเว้ยมันมันมันแย่เกินนะครับจริงๆอ่ะถ้ามันทรงเนี้ยเราอจบเลยก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแยกขนาดนั้นนะครับ โอ้ ผมต้องโฟกัสเซเลก้าแล้วว่ะ เฮ้ยสวย ต้องยอมแลกว่ะถ้าผมจะเข้ามาลึกขนาดเนี้ยถ้ามันได้ carry มันก็คุ้มแหละครับมันจะไม่มีตัวตีบ้านไงดูของมันดิ ของโคตรฟูอ่ะ ยิงสองทีผมน่าจะตายอ่ะถ้าโดนเซเลก้าตั้งป้อมยิง ผมจะปล่อยมันไม่ได้แล้วต้องเอาเซเลก้าก่อนนะครับเกมนี้ตัวแบกทีมยังไงฮายาเตะกูขอสัก fight เถอะเพื่อน เอาสักตัวดิ เออโอ้โหยิงหรือสกิด เออ ไล่ให้สุดไล่ให้สุด อย่าให้มันกลับ โหยังดีนะที่เกมนี้ผมได้สามทางไวนะครับไม่งั้นฝันเมื่อกี้ฝันของข้ามันสวนแน่ และผมตัดเซเลก้าให้แล้วนะครับมันก็เลยไม่มีตัวยิงบ้านนะครับในจังหวะนี้ยังไงไฮยาเตะไปยืนเด้าฮะ เฮ้ยมึงไปยืนเต้นเด้าอะไรของมึงวะเพื่อน ไม่ตีบอลละเพื่อนนะหรอโอ้โห เซเลก้าเกิดมันไปยืนเต้นเด้า เชี่ย ใจคอมันทำด้วยอะไรวะแล้วมันกดยอมแพ้ใครวะ <laughs> ทีมกู ไปยืนเต้นเด้าเพื่ออะไรวะเพื่อนโอ้ยหาครัวมึงเอ้ย ไม่เป็นไรครับผมเดินจบบ้านเองแล้วกันนะ โอ้โหมึงยิงขนาดนี้ กูจะเข้าเป็นยังไงวะ ต้องรอเพื่อนเกิดนะครับ เมื่อกี้ถ้ามันไม่มัวเต้นแล้วมันไปตีบนได้แล้วแตกป่าวะ โอ้สวยแล้วว่ะ แอลขวาเป็นฝูง หุย กดแข่งคมคม โหไม่ไหวครับไม่ไหวเซริก้าโคตรแรงอ่ะตอนเนี้ย โหตอนนี้ตังค์ไม่พอสับของด้วยนะถ้าผมจะขายผมต้องขายสองชิ้นอ่ะ สวย เซริก้านะครับตัวสำคัญ เฮ้ย ความหวังทีมและไฮยาเตะ โอ้โหล็อกชิวว่ะ กดล็อกชิวยิงไม่เข้าเลยอ่ะอย่าให้มันกลับ ฮายาเอาสักตัวดิเพื่อน เออแล้วมึงอย่าไปยืนเต้นเด้าอีกนะไอสัตว์
ขอเช็คระยะ
โอ้โห ตัวแบกทีมผมโดนฆ่าแล้วว่ะ อืมทำเพื่อนเราหรอ ไม่เป็นไรเพื่อนฮายากูแก้แค้นให้มึงแล้ว
เคลียร์เลนก่อน โจมตี Dark Slayer
ตอนนี้คลิปบนนั้นเข้าอยู่นะครับจริงอ่ะให้คนไปหลอยบ้านคนหนึ่งมันน่าจะจบได้แล้วเปล่าวะ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ไถ สวยตัวแบกมาตาย
ดาวกระจายปีศาจ
ฝั่งตรงข้ามไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าเซเลก้าตายอ่ะ
An enemy has been defeated.
จี จี ผมไม่สนใจแล้วผมตีบ้านตีบ้าน กูตีบ้านแล้ว เออตีบ้านเสร็จค่อยเต้นเด้าก็ได้เพื่อน จิตใจมันทำด้วยอะไรวะ เออ นี่แหละครับวิธีการ solo rank นะครับ ฮายาทีมผมมันสุดจริงเกมนี้ โห damage ผมแสนสี่นะครับโหดาฮายาแสนสอง teamfight เก้าฮะ teamfight เก้า ดู teamfight ฝั่งเรา ยี่สิบยี่สิบหกยี่สิบห้า สิบหกฮายาเก้า มันเล่นเป็น offlane แต่ในขณะเดียวกัน offlane สิบหก นี่แหละครับคือการ solo rank ของจริงนะครับถ้ามันไม่มัวแต่เต้นเด้าเนี่ยมันก็ชนะไปนานแล้วเนื้อ แต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อเขาก็เป็นสีสันของเกม อาร์ วี นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับเล่นแล้วก็พยายามล้วงตัวสำคัญเช่นพวกเออ assassin mage ฝั่งตรงข้ามเอ่อ carry ฝั่งตรงข้ามเวลา late game เขาพยายามโฟกัส carry ฝั่งตรงข้ามไว้ก่อน นะครับมันเล่นมวยมันจะมีประโยชน์มากเลยนะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน